สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับช่อง Jn บัญชาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูลูกวัวคลอดใหม่นะครับเพิ่งคลอดเมื่อวานนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นลูกเจ้าออก้านะครับ นะเจ้าออก้าที่ ว่านำมาเป็นพ่อพันธุ์ครับ ลูกนี้ลูกแม่ดำนะฮะ เป็นตัวผู้นะครับ ออกชาโรเล่นะครับไม่ได้ผสมเทียมนะครับ ผสมเจ้าออก้านะครับเดี๋ยวขึ้นขึ้นรูปให้ดูด้านบนนะครับ ว่าพ่อตัวไหนนะฮะ ที่เคยลงมาแล้วนะครับพ่อพันธุ์นะ แม่เห็นผสมได้นะฮะตอนนั้น ปีที่แล้วนะฮะเนี่ยเพิ่งคลอดนะฮะคลอดมาได้สองวันแล้ว สองวันกับวันนี้นะครับ ลูกตัวผู้นะครับ ดู คอสั้นนะฮะ ออกเล่เลย แต่เป็นด่างครับแม่แม่นี้จะออกให้ลูกเป็นด่างนะ ปีที่แล้วไม่มีลูกนะครับตัวนี้ มีปีนี้ดูแขนขานะครับอย่างใหญ่เลย นะ ตัวที่สามของปีนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มาพามาดูตัวที่สามเลยนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองเดี๋ยว ลงหลังให้ดูนะครับว่าตัวไหนนะครับ ปีนี้คลอดแล้วสามตัวนะครับ จะด่างนะครับด่างหัว ด่างตรงหลัง ด่างขานะครับ แม่เขาจะด่างครับนี่ด่างเหมือนแม่นะครับ แม่ก็โดนครับ แม่เขาจะออกแบบไทยใหญ่นิดนึงนะฮะ แต่ดูลูกนะครับดึงลูกมาเป็นเล่เลยนะ นี่ดู เหมือนผสมเทียมเลยนะ เจ้าออก้านะครับ ตอนนี้วัวก็ปล่อยออกข้างนอกแล้วนะครับ ปล่อยทุ่งแล้ว นะครับ ตัวนี้ไว้สวนนะครับ นี่ไม่สบายนะครับ ไว้สวน จะมีตัวนั้นเจ็บขานะตัวแม่อันนี้ไม่สบายนะ ไปบ้านพี่สาวนะครับเสร็จแล้วบ้านฮะ ดูแขนขานะครับ ไอพ่อมาเต็มๆนะ รอลุ้นแม่อื่นนะครับผสมได้ ไม่รู้ว่าได้กี่แม่นะครับ รอดูแม่อื่นครับ โอ้โห ออกเล่เลยนะครับ แต่แม่ไม่ไม่ไม่ออกเล่นะฮะ แม่เป็นกระโดน นะฮะ รอดูตอนใหญ่ว่า น่าจะออกไปกระโดนนิดนึงนะ หน้าฝรั่งเลยฮะฝรั่ง เอ๊ แม่เขาห่วงมากฮะ ลูกตัวผู้นะครับ ปกติได้แต่ตัวตัวเมียนะครับตัวนี้ ไม่เคยห่วงลูกขนาดนี้ครับพอได้ตัวผู้นี่ห่วงลูกมาก เป็นไงครับ ดูหน้าน้องนะ <laughs> สั้นๆนะครับแต่แขนขาดูครับ อย่างใหญ่ รอดูผลงานต่อไปนะครับว่า เจ้าออก้าจะให้ลูกแบบไหนนะฮะ นี่มัน หมาเยอะนะครับแม่เขา กลัวหมามาใกล้นะฮะไล่หมานะ ห่วงลูก ฝรั่ง เจ้าออก้าเป็นชาโรเล่นะฮะ พ่อชาเล่แม่น่าจะ ไอ้วากิวหรืออะไรเนี่ยนะจำไม่ได้นะครับพ่อพันธุ์เขาครับที่ เอาของพี่ชายมานะครับซื้อต่อพี่ชายนะ เนี่ยคลอดคลอดได้สองวันกับวันนี้นะครับดูแขนขานะครับ อย่างใหญ่เลยนะฮะ แต่ว่าเลือดพ่อเขาน่าจะสูงนะครับที่ดึงลูกได้ขนาดนี้นะครับ ดูแม่เขานะ <laughs> ไทยใหญ่นะกระโดนกระโดนเนี่ยแหละ ตัวนี้ก็พัน สายเลือดเขาก็ไทยใหญ่นะ แต่เขาออกมาไม่ได้ใหญ่นะครับตัวนี้ วันนี้พามาชมนะครับไม่ได้ลงนานเลย ครับ บ้านก็เสร็จแล้ว บ้านพี่สาวนะที่ปลูกหญ้านะครับเคยลงคลิปก่อนๆเนี่ยพื้นที่นี้ปลูกหญ้านะครับ ปีนี้ไม่ได้ปลูกนะครับสร้างบ้านแล้ว ก็จะมีหญ้าให้กิน เอามาปล่อยบ้างฮะที่ไม่สบายก็เอามา ให้เขาอยู่นี่นะฮะแดงน้อยนะฮะ ที่ลูกเขาตายปีที่แล้ว บัวแดง อันนี้ไม่สบายนะฮะเริ่มอ้วนแล้ว เริ่มอ้วนคืนแล้ว นะฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาชมนะครับ ลูกวัวคลอดใหม่นะครับ ที่ ผสมจริงนะพ่อพันธุ์ของตัวเองนะครับ ที่นำเข้ามาผสมนะไว้เป็นพ่อพันธุ์หลักในคอกนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่า ถือว่า สวยใช้ได้เลยนะครับ นะฮะคอสั้นนะครับ <laughs> ชาโลเล่นะออกเล่ นะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ